ระวังนะ ลากไปลากไป
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bee Metaporn วันนี้เราจะมาทานข้าวนอกบ้านกันนะคะทุกคน ความตั้งใจแรกก็คือจะมากินบาร์บีคอน แต่คนเยอะมากจ้ะแม่ เยอะฝุดๆต่อแถวกันแบบยาวเหยียด ยาวไปถึงบางบัวทองอะ่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ พ่อก็เลยอยากกิน อืมโออิชิบุฟเฟ่ค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญจ้า เป็นพี่สาวสุดสวยของเรา นั่นก็คือพี่แก้ว หรือว่าครูแก้วของเรานั่นเองนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก เมื่อก่อนเรียนด้วยกันอะเจอกันทุกวันเล่นด้วยกันตลอดตัวติดกันอย่างกับพี่น้องที่คลานตามกันออกมา เอ่อ นี่นะคะ พี่แก้วก็รู้จักกับพ่อกับแม่เราสนิทกันค่ะ แต่ก่อนมาเล่นที่บ้าน บ่อยอะบ่อยมาก สนิทกัน อ่ะ แล้วก็จะเข้าไปในร้านเลยนะคะ มากันหกคนค่ะวันน
อ่ะอันดับแรกนะคะ ใส่ถุงมือเลย
ี้ สวมถุงมือเลยจ้า ไม่รอช้าสวมถุงมือไปตักอาหาร
อืม เยอะ ฉัน ข้าวปั้น ไปจ้ะแซลมอนไม่ต้องหนีบนะจ๊ะ
ทุกคนคะต่อจากนี้จะต้องขออภัยนะคะ
ใช่เอาจานหยิบได้เลย
พอดีว่าใส่ถุงมือแล้วก็ถือกล้องไปด้วย
เดี๋ยวจานนู่นจาน
ก็เลยจะมีเสียงกุกกักกุกกัก
คุณพ่อกินอะไร
แล้วก็เสียงพูดเบามาก อย่าว่ากันนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
เอาจานหยิบได้เลย กิน กินอะไรที่มันเข้ากับหน้า นี่ ตะเกียบ เอามาฝรั่งให้หน่อย อันนี้คีบอันนี้ให้หน่อย นี่ไงคีบคุณตา
สำหรับใครที่ไม่เคยทานนะคะ
จะก็คีบนี่
เอ่อ ตัวนี้ที่ร้านเขาก็จะมีคลิปหนีบให้ เป็นหมายเลขโต๊ะของเรานะคะ
เอาไปย่าง
ถ้าเราจะไปตักอาหารที่มันต้องปรุงใหม่
เอาไปย่างใช่ อันนี้เหรอ ต้องเอาอะไรเนื้อ
เราก็สามารถเอาคลิป
รวมโลด
ไปหนีบ
กินด้วยกันไง
ตัวหนีบอะไปหนีบที่จาน ไปหนีบที่ป้ายเมนูที่เราจะกิน
อีกชิ้นหนึ่ง พอ
แล้วก็วางให้พี่เขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพนักงานนะคะ
ไม่ดิ
ก็จะเอา ไปเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะ
เอาไหมอะพี่แก้ว เอากุ้งไหม เอา เอาสองเอาเลยเนาะ
ว่ายังไง
ใส่ผักได้เลย
รีบเหรอ ไม่ต้องกินเยอะหรอกครับ
อืม อันนี้ใส่ได้หลาย
แซ่บเหรอ
ใส่มาได้เลย
ชอบเหรอ
ใช่
เอาอีกไหม
เอาเส้นไหมพอละ
เดี๋ยวเขาไม่หั่นให้เหรอหรือไง
ไม่มันก็จะลวกเลยมันก็จะหดเลย
เอาเอาอะไร
สองชิ้นเพื่อความสวยงาม เส้นเส้นคนละก้อนคนละก้อน
อืม
กินด้วยปะเอาเส้นไหม
กินดิ
สามไปเลยสี่ไปเลยเผื่อพ่อใหญ่เนี่ย
ต้องเยอะ หมู
สี่
พอ
นี่มันใส่ไหมวะ
ไม่สิอืด
อ่ะ
ฮะ
เราต้องพูดสวยๆไม่รู้ลองเอาไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ เออมาเลยใส่มา
อย่างสองกล่องนะ
อืม
อ๋อเบอร์นั้นแล้ว
เออพูดเลยสิกิน
หลอกหลอก
เอามันจะบ่เบิดเนาะ
หลอกหลอก
อันนี้แล้วก็
อะไร
หมูอะไรอ่ะเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยป้ามาน้ำจิ้มสุกี้ไปด้วยดิ ของพี่แก้วเยอะ
เห็นแค่หลาย
เอา
มันเน้นเส้นเน้นเน้นเนื้อ
ทั้งหมดแล้วเหรอเนื้อ พอแล้วบอก
ไม่ใช่นี้อ่ะ
สวยยัง
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้ว
ให้พี่เขาได้เลย ตักน้ำจิ้มได้เลยนะคะทุกคน
มะนาวไม่มี
น้ำมะนาว ไม่ใช่น้ำมะนาวปะ นู่นไงไม่ใช่หรอ เอาวันนี้หนึ่ง
เฮ้ย นี่นี่นะมะนาว
อันนั้นเขาใส่แล้ว เอาไปใส่นู่นดิ อุ๊ย เอาไป
อันนั้นคืออะไร
ซุปซุป
กินก่อน
น้องเอามาตั้งตรงกลาง
หืม
ต้องเอายกมาตรงกลางอ่า
หืม
เอาไว้ตรงกลางจะได้กิน ระวังนะ ลากไปลากไป
เอาน้ำลง
งาม ที่สดสดงามอยู่บ่
น้ำพัน
นอก
พันพัน
ใส่น้ำนะคะทุกคน
แม่มัน
ไม่รู้ ยังไม่ได้เห็นแม่ เขาก็เอาน้ำพัน พอละวาซาบินิดหน่อย
นิดหน่อย
อีก อ่า
ก็ไม่นิดนะ
เออขูดมา นั่นแหละ เท
อุ้ย แค่โคชีสยังมีอีกเหรอ
อ่ะงั้นถือ มี งั้นฝากถือนี้ไปดิเอาแม่อาจจะไปตังให้
ไม่เอา
ไปจ้ะ มาจ้ะ
ปีนี้คนสอบติดเยอะ
อืม
ว้าว
รุ่นน้องที่บ้านไม่เห็นติดเลยสอบว่าสิบปีอะ
อืมอืม บ่ติดจังได๋เป็นเนี้ยร้องขอบ่ติด
ทั้งเดือนที่แบบไม่กินข้าว
ไม่เป็นไร cheat day
เออหายไปกับตาเลย
แบต
ว่าคิดยังไงว่าแม่ไม่กินข้าว ยกไอ้นู่นยกไอ้นี่มานั่งข้างพ่อ เธอเธอ
เราต้องกินอันนี้
อาการของคนเริ่มอิ่มค่ะทุกคน แม่อิ่มมาก อิ่มสุดๆ ก็กินกาแฟตบท้ายนะคะ เดี๋ยวเราอิ่มกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คบิลเลยนะ
ตอนนี้อิ่มแล้วนะ กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน
ไม่อิ่มเลยเนี่ย
ให้พี่โอนให้บีหรือโอนให้พ่อ
ไม่ต้องไม่ต้องพ่อเลี้ยง
ก่อน
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
มันแรงอยู่เด้
เออพ่อเลี้ยง
มันเผ็ดมันไม่ได้กินอย่างเลยเด้
อิ่มกันเรียบร้อยนะคะทุกคน มื้อนี้คุณพ่อ
ป่าป่า
ปานนี้
เป็นคนเลี้ยง
ของลูกหลาน
สบายกระเป๋าสุดๆ ดูดูดูอิ่มกันทั่วหน้า
참 더웠 던 그 여 름 날
ลูกชายลูกสาวอิ่มกันหมด มีความสุขแหละนั่นนะนั่นนะ
그 래 도 손을 놓지 않았어.
ลูกๆอิ่มพ่อก็มีความสุขอะเนาะ
서 늘했 던
ดูสิ นานๆทีจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
그 가을 밤 가만히 앉 아 있어 도 좋 아.
ไม่ค่อยได้เจอกัน ต่างคนต่างทำงาน
평범한 얘기 속에 너 하나만 있어도 저기.
ขนาดนี้แล้ว
ก็มาจ้า
ใช่ไหม อยู่ตรงแถวแถวนี้
เออ เจ็บหนัก
ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเลยไปส่งพี่แก้วนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้มีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่แก้ว อยากเจอบ่อยๆ คิดถึงอ่ะ ขอบคุณที่มานะ
ตอนนี้ก็ส่งพี่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ส่งพ่อกับแม่ ใช่สิ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็มาเอามอไซค์เพื่อที่จะกลับหอ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว ต้อมทำงานทุ่มหนึ่งจะทันไหม หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเฮ้ยท้องฟ้าสวย